อันเนี้ยพอเวลาส่องอันนี้ไม่ใช่เกจิแล้ว
เอา
อันนี้
อือ
อันนี้เนื้อเดียวกับบ้านกลางเนื้อเดียวกับถ้ำเสือเลย
อืม วัดพระรูปสุพรรณบุรี
นี่ก็บอกว่าแตกจากกุเนี่ยไข่พาเนี่ยไม่ได้มีพิมพ์เดียวหรอก ไม่ได้มีตาเบ้นพิมพ์เดียวหรอก เออแล้วแบบเนี้ยไม่ต้องแพง
เท่าไหร่ครับพี่
อ่าไม่ต้องแพง นี่
เพราะเงินยังนับถือพ่อน้อยเลย
อ่านี่โหนี่แขวนได้เลยนะเอาว่าคุณแขวนองค์นี้ไม่ได้ต่างจากพระรูปองค์องค์หลักแสนเอา
อืม
เปิดตัวแอป เอช เค Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น
นี่ห้าร้อยปีอ่ะสี่ห้าร้อยปีอ่ะแบบเนี้ย เก่ากว่าพ่อโหนงอีก
เนื้อทำเสือเลยครับอาจารย์
ใช่ใช่ใช่เนื้อทำเสือเนื้อพ่อโตบางกระทิงเนื้อบ้านกลางเนี่ย
โอ้โห
แล้วแขวนขุนแผนยุคแบบนี้นะโหย ถ้าเป็นสุภาพบุรุษเขาชอบ